สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ ของที่ FC ส่งมาให้ยายอีกแล้วจ้า มาลุ้นกันว่ามันอีหยัง โอ้ย คนก็ส่งของมาให้ยายติ๋วกินดีดีเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อ ว่ามีหยังลุ้นพร้อมกันเลย ลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ มาลุ้นพร้อมกันเลย ยายติ๋วก็บ่ฮู้ว่าอีหยัง
กินไว้ดีๆ เด้อ ไปส่งออกลัง
เออ
เวลาคนสั่งของ
จ้ะ มาลุ้นด้วยกันเลย จ้ะ นี่ละ ส่งเคอรี่มาเด้อค่ะเด้อ ไผอยากฮู้ว่าแม่นไผก็ขยายอ่านเอา ยายบ่บอกเด้อว่าแม่นผู้ใด แต่ว่าให้มาเบิ่งซอยนำกันจ้า เป็นพยานและหลักฐาน คือมื้อวานนี่จ้า อันน้องเพิ่นว่า โอ้ มันอีหยังน้อ เอา เบิ่งดูบัดนี้พี่น้อง เอา มาเบิ่ง ป๊าด เต็มเลยค่ะ โอ้ แม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะ ป๊าด ติถึง ปะติโท หม้อค่ะ หม้อ ป๊าด หม้อซึ้งจ้า ซึ้ง โอ้ ตาย ตาย เอา ยายก็จะให้เบิ่งเด้อนี่ ซึ้ง ซึ้งจ้า ซึ้ง FC ส่งมาให้เด้อค่ะ
กระทะไหม
กระทะ ซึ้งพร้อมกระทะจ้า
กระทะบ่ต้องใส่น้ำมัน
จ้า
กระทะนี่
ซึ้งพร้อมกระทะ FC ส่งมาให้ยายติ๋วเด้อ เอา โอ้ย เห็นยายติ๋วหม้อดำเฮ็ดคลิปบ่หือ ป๊าด ในซึ้งนี่ก็มีมะม่วงนะคะ มะม่วงเยอะแยะเลย มะม่วงจ้ะ มะม่วง พู้นนะ มะม่วงจ้ะ มะม่วง เอาใส่ละกล่อง โอ้ย ยายติ๋วก็เลยบ่เบิ่งกล่อง เอา เบิ่งมาเด้อ ยายก่อน ยายสอนมากินบักม่วงนำกันเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ย ซึ้งงามหลาย ยายติ๋วจะเซตกันอย่างบักม่วงเด้อค่ะ ของเพิ่นงามๆ ใหม่ๆ โอ้ มันคือบ่มีหูจ้ะ
หม้อมันเป็นหม้อชุดเดียวกัน
โอ้ โอ้ นี่จังซี่บ่
นั่นล่ะ
โอ้ย ยายติ๋วบ้านนอกบ่เคยใส่ ลูกสาวบอกว่าเป็นชุดเดียวกันว่าซั่น มันคือบ่มีหูจับว่าซั่น ยายก็ได้ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ กระทะอีก เห็นกระทะยายบุ้มบ่ ยายเบี้ยวปากแหว่งบ่ ยายผัดลงคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ พู้นน่ะ อ่ะ พี่น้อง ตั้งได้บ่ พู้นน่ะ เอาเบิ่งซอยกันเด้อ แต่ว่าแม่ติ๋วบ่บอกเด้อว่ามันผู้ใด เพิ่นบ่ให้บอกว่าซั่น <laughs> ปริศนามีส้มโอมาด้วยสองลูกค่ะ นี่เด้อ โอ้ย มีส้มโอขี้เหร่สองลูก จ้า นี่นะคะ โอ้ กำลังบักใหญ่พี่น้องจ๋า ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งจ้า เพิ่นว่ารีวิวโลดว่าซั่น แต่ว่าบ่เอ่ยชื่อก็ได้ เพิ่นย้านคนมาว่าให้ยายติ๋วว่าซั่น บ่พันดราม่าเด้อค่ะเด้อ อันนี้ความฮักความแพงส่งให้กันใช้กันกินจ้า แต่ว่ายายติ๋วก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละ โลกโซเชียลเด้อ ยูทูบเฮ็ดบ่ได้หยังก็ได้มิตรภาพที่ดีค่ะ เอฟซียายติ๋วดีเบิดทุกคนเลยจ้า ลูกหลวงพ่อพระไสย สิ่งใดบ่ดีเพิ่นปัดป้องออกไปจ้า เห็นบ่คะ มะม่วง มะม่วงสวยๆ ส้มโอ ส้มโอลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็มีกระทะ โอ้ย ยายติ๋วสะออน สะออนกระทะกับหม้อนี่ล่ะ โอ้ย ยายเอ้ยยาย เอา มาส่งมาหลายๆ อันใดมันใหม่ก็ส่งมาเด้อ ยายติ๋วสิคัดเอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเด้อค่ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้ยายติ๋ว เอฟซีเพิ่นก็ส่งอันนั้นอันนี้มาให้ ยายติ๋วก็ใช้หม้อโบราณจ้ะ หม้อสมัยใหม่ยายติ๋วก็ใช้บ่เป็น เพิ่นก็เลยส่งมาให้เนาะ ขอบคุณ ให้ยายเจริญรุ่งเรือง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อยายเอ้ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมาย อ่ะ ยายก็จะขอจบคลิปเด้อ มารีวิวแค่นี้ล่ะค่ะ มาอ้างหม้อใหม่ มาอ้างหม้อใหม่ เพิ่นส่งมาให้จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชม ที่มาดีใจนำยายติ๋วเนาะ จ้า บ๊ายบาย ไม่เจ็บไม่จน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ